สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราก็กลับมาพบกับการเรียนการสอนวิชานาฏศิลป์ by คุณครูโจอี้นะคะ ยินดีต้อนรับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ที่น่ารักทุกๆคนค่ะ อย่าลืมไปกด Subscribe ช่อง YouTube ครูฉัตราภรณ์สอนรำด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดสื่อการเรียนการสอนค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ ไปเรียนพร้อมๆกันเลยจ้า หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 เรื่องการแสดงนาฏศิลป์และละคร ตัวชี้วัด ส 3.1 ป 6/3 แสดงนาฏศิลป์และละครง่าย จุดประสงค์การเรียนรู้ ข้อที่ 1 อธิบายประวัติความเป็นมาของรำวงมาตรฐานได้ ข้อที่ 2 ร้องเพลงรำวงมาตรฐานเพลงหญิงไทยใจงามได้ และข้อที่ 3 เห็นคุณค่าของการแสดงรำวงมาตรฐาน ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปดูผังสาระการเรียนรู้กันเลยนะคะ ผังสาระการเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 นะคะ เรื่องการแสดงนาฏศิลป์และการละคร เด็กๆจะได้เรียนเกี่ยวกับเรื่องรำวงมาตรฐานค่ะ ระบำตารีกิปัต ละครสร้างสรรค์ และฟ้อนเล็บค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเริ่มเรียนเรื่องที่ 1 กันเลยนะคะ เรื่องที่ 1 รำวงมาตรฐาน ค่ะ เด็กๆหลายๆคนอาจจะสงสัยใช่ไหมคะว่ารำวงมาตรฐานมีวิวัฒนาการมาจากการแสดงใด และมีรูปแบบรวมไปถึงเพลงมีเพลงอะไรบ้างนะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปดูประวัติความเป็นมาของการแสดงรำวงมาตรฐานพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปดูพร้อมๆกันเลยจ้าประวัติความเป็นมาของการแสดงรำวงมาตรฐานนะคะ รำวงมาตรฐานเป็นการแสดงที่พัฒนามาจากการเล่นรำโทน เป็นการร้องรำของชาวบ้านตามความถนัดค่ะ จะเน้นความสนุกสนาน รื่นเริง ไม่มีแบบแผนนะคะ ต่อมาในปีพุทธศักราช 2487 ค่ะ สมัยจอมพลป.พิบูลสงคราม เป็นนายกรัฐมนตรี รัฐบาลนะคะ ได้ตระหนักถึงความสำคัญของการละเล่นรื่นเริงประจำชาติ จึงมอบหมายให้กรมศิลปากร ปรับปรุงรูปแบบการละเล่นรำโทนให้มีมาตรฐานมากยิ่งขึ้นค่ะ เพื่อที่จะเป็นการละเล่นประจำชาตินั่นเองนะคะ และปรับปรุงพัฒนารูปแบบของการแสดงรำโทนขึ้นใหม่ จนเปลี่ยนชื่อมาเป็นรำวงมาตรฐานในปัจจุบันค่ะ บทเพลงรำวงมาตรฐานนะคะ เพลงรำวงมาตรฐานก็จะมีทั้งหมด 10 เพลง ดังนี้ค่ะ 1. เพลงงามแสงเดือน 2. เพลงชาวไทย 3. เพลงรำซิมารำ 4. เพลงคืนเดือนหงาย 5. เพลงดวงจันทร์วันเพ็ญ 6. เพลงดอกไม้ของชาติ 7. เพลงหญิงไทยใจงาม 8. เพลงดวงจันทร์ขวัญฟ้า 9. เพลงยอดชายใจหาญ และเพลงที่ 10 ค่ะ เพลงบูชานักรบ ต่อมาการแต่งกายของรำวงมาตรฐานนะคะ การแต่งกายของรำวงมาตรฐานก็จะแบ่งออกเป็น 4 แบบดังนี้ค่ะ แบบที่ 1 แบบชาวบ้านนะคะ จุดสังเกตง่ายๆคือแบบชาวบ้านจะไม่สวมรองเท้าค่ะ แบบที่ 2 คือแบบรัชกาลที่ 5 นะคะ แบบรัชกาลที่ 5 ชายและหญิงจะนุ่งโจงกระเบนนะคะ และใส่ถุงเท้าและถุงน่องสวมรองเท้าค่ะ แบบที่ 3 คือแบบสากลนิยมนะคะ ผู้หญิงและผู้ชายนะคะ ก็จะแต่งตัวทันสมัยมากขึ้นค่ะ และแบบที่ 4 นะคะ คือแบบราตรีสโมสรค่ะ แบบที่ 4 จะเป็นชุดชายหญิงที่แตกต่างกันเลยนะคะ แต่ผู้หญิงและผู้ชายสวมรองเท้าเหมือนกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ การแต่งกายแต่ละแบบมีข้อแตกต่างและมีความสวยงามเฉพาะแต่ละแบบเลยใช่ไหมคะ ต่อมาลักษณะของการแสดงรำวงมาตรฐานค่ะ การแสดงความเคารพในการรำวงมาตรฐานนั้น จะต้องแสดงความเคารพก่อนการเริ่มแสดงนะคะ นั่นก็คือก่อนเริ่มแสดงฝ่ายหญิงจะพนมมือและฝ่ายชายจะเป็นผู้รับไหว้ค่ะ หรือฝ่ายหญิงปฏิบัติท่าถอนสายบัวนะคะ ส่วนฝ่ายชายก็จะเป็นการปฏิบัติท่าโค้งคำนับค่ะ อย่าลืมนะคะว่าการแสดงรำวงมาตรฐานนั้นเด็กๆจะต้องรำคู่กันเป็นคู่กันชายหญิงนะคะ ค่ะ เมื่อเด็กๆนะคะ ปฏิบัติท่าเสร็จปุ๊บนะคะ ก่อนเริ่มรำนะคะ แต่ละเพลง ดนตรีบรรเลงนำ1วรรคนะคะ เพื่อให้ทุกคนนะคะ ได้ฝึกการย่ำเท้าให้พร้อมกันค่ะ เมื่อรำเสร็จนะคะ ฝ่ายชายจะเป็นคนเดินมาส่งฝ่ายหญิงนะคะ และแสดงความเคารพซึ่งกันและกัน โดยการไหว้หรือถอนสายบัวหรือโค้งคำนับนั่นเองค่ะ นี่นะคะคือลักษณะของการแสดงรำวงมาตรฐานค่ะ ที่บ่งบอกถึงความเป็นชาติไทยนะคะ เพราะว่าจะต้องมีการแสดงความเคารพกันก่อนนะคะ โอกาสที่ใช้ในการแสดงรำวงมาตรฐานนะคะ การแสดงรำวงส่วนใหญ่เป็นการรำเข้าคู่กันของหนุ่มสาวนะคะ เพื่อความสนุกสนานรื่นเริงค่ะ เพิ่มความใกล้ชิดสนิทสนมกัน และก็เป็นการทำความคุ้นเคยซึ่งกันและกันด้วยนะคะ แต่ในปัจจุบันมีการจัดรำวงมาตรฐานนะคะ ให้เป็นส่วนหนึ่งของการสมาคมคบค้าสมาคมกันเองนะคะ และยังสามารถไปจัดร่วมกับงานลีลาศได้อีกด้วยนะคะ ค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูก็มีตัวอย่างเพลงรำวงมาตรฐานนะคะ เป็นเพลงลำดับที่ 7 นั่นก็คือเพลงหญิงไทยใจงามค่ะ โดยคำร้องนะคะก็คือผู้แต่งคำร้อง คือท่านผู้หญิงละเอียดพิบูลสงครามค่ะ ส่วนทำนองเพลงนะคะ ก็คือครูเอื้อนะคะ สุนทรสนานเป็นผู้แต่งขึ้นค่ะ เรามาดูเนื้อร้องกันก่อนนะคะ เนื้อร้องบอกว่า เดือนพราว ดาวแวววาวระยับ แสงดาวประดับ ส่องให้เดือนงามเด่น ดวงหน้า โสภาเพียงเดือนเพ็ญ คุณความดีที่เห็น เสริมให้เด่นเลิศงาม ขวัญใจ หญิงไทยส่งสีชาติ รูปงามวิลาศ ใจกล้ากาจเรืองนาม เกียรติยศ ก้องปรากฏทั่วคาม หญิงไทยใจงาม ยิ่งเดือนดาวพราวแพรวนะคะ ค่ะ เด็กๆ นั่นก็คือเนื้อร้องนะคะ เรามาดูความหมายของเพลงนะคะ ความหมายของเพลงก็จะบ่งบอกถึงดวงจันทร์นะคะ ที่ส่องแสงอยู่บนท้องฟ้า มีความงดงามมากค่ะ และยิ่งได้เห็นแสงอันระยิบระยับของดวงดาวนะคะ ก็จะทำให้ดวงจันทร์นั้นมีความโดดเด่นมากยิ่งขึ้นค่ะ เปรียบเสมือนกับหญิงสาวนะคะ ที่มีความงดงามอยู่แล้ว หากเราเป็นคนดี มีคุณงามความดีนะคะ ก็จะทำให้ผู้หญิงคนนั้นทั้งงามทั้งเป็นเลิศนะคะ ค่ะ เปรียบเหมือนผู้หญิงไทยนะคะ ที่เป็นขวัญใจของชาติ เป็นที่เชิดหน้าชูตานั่นเองค่ะ เด็กๆก็สามารถที่จะนำไปปรับใช้ให้เด็กๆเกิดประโยชน์ได้เลยนะคะ ดังกับเนื้อเพลง หญิงไทยใจงามนะคะ วันนี้คุณครูก็มีเพลงหญิงไทยใจงามมาให้เด็กๆได้รับฟังนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปรับฟังเพลงหญิงไทยใจงามพร้อมๆกันเลยนะคะ
เดือนพราวดาวแวววาวระยับ แสงดาวประดับ ส่งให้เดือนงามเด่น ดวงหน้าโสภาเพียงเดือนเพ็ญคุณความดีที่เห็นเสริมให้เด่นเลิศงาม ขวัญใจ หญิงไทยส่งสีชาติรูปงามพิราชใจกล้ากาจเรื่องงาม เกียรติยศ ต้องปรากฏทั่วคามหญิงไทยใจงามยิ่งเดือนดาวพราวแพรว เดือนพราวดาวแวววาวระยับ แสงดาวประดับ ส่งให้เดือนงามเด่น ดวงหน้าโสภาเพียงเดือนเพ็ญคุณความดีที่เห็นเสริมให้เด่นเลิศงาม ขวัญใจหญิงไทยส่งสีชาติรูปงามพิราชใจกล้ากาจเรื่องงาม เกียรติยศ ต้องปรากฏทั่วคามหญิงไทยใจงามยิ่งเดือนดาวพราวแพรว
เมื่อเด็กๆนะคะ ได้รับฟังเพลงหญิงไทยใจงามแล้ว เรามาดูการปฏิบัติท่าเพลงหญิงไทยใจงามกันเลยนะคะ ซึ่งนะคะ เพลงหญิงไทยใจงามจะใช้ท่ารำทั้งหมด2ท่านะคะ นั่นก็คือท่าพรหมสี่หน้าและท่ายุงฟ้อนหางค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เราไปดูการปฏิบัติท่าประกอบเพลงหญิงไทยใจงามพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปดูกันเลยจ้า
เดือนพราวดาวแวววาวระยับ แสงดาวประดับ ส่งให้เดือนงามเด่น ดวงหน้าโสภาเพียงเดือนเพ็ญคุณความดีที่เห็นเสริมให้เด่นเลิศงาม ขวัญใจ หญิงไทยส่งสีชาติรูปงามที่ลาใจกล้าขาดเรื่องนาม เกียรติยศ ต้องปรากฏทั่วคามหญิงไทยใจงามยิ่งเดือนดาวพราวแพรว เดือนพราวดาวแวววาวระยับ แสงดาวประดับ ส่งให้เนียนงามเด่น ดวงหน้าโสภาเพียงเดือนเพ็ญคุณความดีที่เห็นเสริมให้เด่นเลิศงาม ขวัญใจ หญิงไทยส่งสีชาติรูปงามที่ลาใจกล้าขาดเรื่องนาม เกียรติยศ ต้องปรากฏทั่วคามหญิงไทยใจงามยิ่งเดือนดาวพราวแพรว
เรามาฟังสรุปเรื่องรำวงมาตรฐานอีกหนึ่งรอบนะคะ ค่ะ การแสดงรำวงมาตรฐานนะคะ เป็นการแสดงที่พัฒนามาจากการละเล่นรำโทนค่ะ ซึ่งรำโทนสมัยก่อนเป็นการร้องรำของชาวบ้านนะคะ มีผู้หญิงและผู้ชายร้องรำทำเพลงเป็นวงกลมนะคะ โดยมีโทนเป็นเครื่องประกอบจังหวะค่ะ การร้องและการรำนะคะ จะไม่มีแบบแผนค่ะ ร้องตามความถนัดนะคะ จุดมุ่งเน้นคือเน้นความสนุกสนานเป็นสำคัญค่ะ ต่อมาในปีพุทธศักราช 2487 สมัยจอมพลป.พิบูลสงครามเป็นนายกรัฐมนตรีนะคะ ท่านได้ตระหนักถึงความสำคัญของชาติ โดยจะต้องมีการละเล่นรื่นเริงประจำชาติ จึงสนับสนุนให้การละเล่นรำโทนนะคะ มาเป็นการละเล่นประจำชาติ โดยมอบหมายให้กรมศิลปากรนะคะ ปรับปรุงรำโทนให้ได้เป็นมาตรฐานมากยิ่งขึ้น มีการแต่งเนื้อร้อง ทำนองเพลง รวมไปถึงปรับปรุงการแต่งกายนะคะ ให้เป็นแบบมาตรฐานมากยิ่งขึ้น และเปลี่ยนชื่อมาเป็นรำวงมาตรฐานในปัจจุบันค่ะ โดยปัจจุบันรำวงมาตรฐานนะคะ จะประกอบไปด้วย 10 เพลงค่ะ โดยแต่งเนื้อร้องขึ้นจากกรมศิลปากรจำนวน 4 เพลง นั่นก็คือ 1. เพลงงามแสงเดือน 2. เพลงชาวไทย 3. เพลงรำซิมารำ 4. เพลงคืนเดือนหงายค่ะ และอีก 6 เพลงนะคะ ท่านผู้หญิงละเอียดพิบูลสงครามจะเป็นผู้แต่งเนื้อร้องค่ะ ซึ่งได้แก่เพลง 5. เพลงดวงจันทร์วันเพ็ญ 6. เพลงดอกไม้ของชาติ 7. เพลงดวงจันทร์ขวัญฟ้า 8. เพลงหญิงไทยใจงาม 9. เพลงยอดชายใจหาญ และ 10 เพลงบูชานักรบค่ะ การบ้านสำหรับวันนี้ให้นักเรียนทุกคนอัดคลิปวิดีโอตนเองร้องเพลงหญิงไทยใจงามนะคะ โดยให้ร้องแบบไม่มีดนตรีประกอบนะคะ ก่อนที่เด็กๆจะร้องเด็กๆจะต้องแนะนำชื่อ นามสกุล ชั้น และเลขที่ของตนเองก่อนร้องเพลงนะคะ เมื่อเด็กๆอัดคลิปวิดีโอตนเองร้องเพลงหญิงไทยใจงามเสร็จสิ้นแล้ว ให้เด็กๆส่งงานได้ที่ไลน์ส่วนตัวคุณครูโจอี้นะคะ คุณครูจะทิ้ง ID ไลน์นะคะ หรือหากใครไม่สะดวกนะคะ ให้เด็กๆส่งวิดีโอของตนเองนะคะ ส่งเข้าที่กลุ่มชั้นเรียนห้องเรียนของตนเองเท่านั้นนะคะ สำหรับการเรียนการสอนครั้งนี้ ต้องขอขอบพระคุณสื่อการสอนจากวิดีโอสาธิตท่ารำจากช่อง AOMMERZ LALITA สื่อการสอนจากเพจ นาฏศิลป์เรียนง่าย by คุณครูรำแพน สื่อการสอนจากเพจ นาฏศิลป์สตอรี่ เด็กๆ อย่าลืมทำการบ้านส่งนะคะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในการเรียนการสอนครั้งต่อไป อย่าลืมไปกดติดตามช่อง YouTube ครูฉัตราภรณ์สอนรำด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดสื่อการเรียนการสอนค่ะ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะเด็กๆ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ